สวัสดีครับผมสำหรับตัวอย่างที่ผ่านไปก็จะเป็นท่อน Solo สำหรับท่อนจบเพลงก่อนลาของวสันต์สิบเจ็ด นะครับคลิปนี้ผมก็จะมาสอนจังหวะยากๆของท่อนจบนี้นะครับแบ่งเป็นสองส่วนนะครับสัดส่วนจังหวะจะมีความซับซ้อนเหมาะสำหรับคนที่มีพื้นฐานการอ่านสัดส่วนจังหวะมาบ้างแล้วและสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานก็สามารถปรับความเข้าใจแล้วก็ค่อยๆฝึกไปแบบช้าๆก็ได้นะครับสำหรับเพลงนี้นะครับเราจะใช้คาโป้ทับอยู่ที่เฟสที่สี่ตั้งสายให้ตรงแบบมาตรฐานนะฮะความเร็วที่ผมเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างก็จะเป็น สี่สิบ บี พี เอ็ม นะครับหลังจากฝึกตรงนี้ได้จนถนัดแล้วผมก็จะไกด์วิธีการพัฒนาทักษะพัฒนาความเร็วไปจนถึง หกสิบ บี พี เอ็ม ให้เอาไปนั่งฝึกกันแล้วก็สามารถนำเอาไปเล่นกับ backing track ที่ผมทำไว้สำหรับเพลงนี้ได้ตอนท้ายคลิปนะครับเอาละครับถ้าพร้อมแล้วนะครับมาตั้งสายให้ตรงกับแอป Tuner เตรียมคาโป้หนึ่งอันแล้วก็มาฝึกไปพร้อมๆกันได้เลยครับ จากที่ผมเล่นให้ดูนะครับในแท็บที่ผมเขียนไว้ห้องนี้ผมจะเริ่มเล่นในห้องที่หกนะครับที่เป็นจังหวะแบบนี้ แล้วก็ต่อยอดไปสู่ห้องที่เจ็ดที่เป็นโน้ตสามพยางค์ในจังหวะที่หนึ่งกับจังหวะที่สองวิธีเล่นโน้ตสามพยางค์ของท่อนนี้นะครับผมจะแนะนำในห้องที่เจ็ดเลยนะครับในตำแหน่งที่เล่นก็จะอยู่เฟสที่ห้านับจากคาโป้สำหรับมือใหม่ที่ยังอ่านแท็บไม่ถนัดนะครับสังเกตที่เส้นของแท็บเส้นบนสุดก็คือสายที่หนึ่ง มีแท็บประกอบไปด้วยนะครับสังเกตที่ไฟกระพริบอันนี้ก็คือเส้นที่สอง จะเล่นในสองเส้นนี้นะครับเส้นอื่นๆก็นับไล่กันไปสาม สี่ ห้า หกนะครับแต่ว่าตัวเลขที่เป็นเลขห้าเนี่ยมันจะทับอยู่สายที่สองกับสายที่หนึ่งเรามาทำความเข้าใจสัดส่วนจังหวะที่เป็นสามพยางค์กันก่อนนะครับจากแท็บที่ผมเขียนมันก็จะแยกเป็นกลุ่มใช่ไหมครับในจังหวะที่หนึ่งก็จะมีเลขห้า สองตัวตัวแรกจะเป็นวงเล็บที่เป็นโน้ตเชื่อมของจังหวะก่อนหน้านี้มานะครับก็คือมันจะเป็นโน้ตที่สไลด์มาจากเฟสที่สามหาเฟสที่ห้าสัดส่วนนะอ่ะ one มันจะเป็นหางเสียงที่เราไม่ต้องดีดแต่คราวนี้เราเอาตรงนี้มาเป็นแบบฝึกให้เราสามารถดีดสามพยางค์ให้ได้จนถนัดชินก่อนนะครับก็คือเทคนิคของการดีดเนี่ยเราจะวาง pick ไว้สายที่สองเส้นเดียวเลยนะครับแล้วก็สายที่หนึ่งเนี่ยผมจะใช้นิ้วกลางเนี่ยดีดในโน้ตสัดส่วนที่สามของจังหวะสามพยางค์ก็คือสองสัดส่วนแรกให้เรานับเป็น หนึ่ง สองแล้วก็สามแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นโน้ตที่อยู่ในจังหวะตกของจังหวะที่หนึ่งจังหวะยกก็ดีดเหมือนเดิมก็คือหนึ่ง สอง สามแบบนี้เอามารวมกันก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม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 นะครับเราลองเล่นแบบนี้ให้มันต่อเนื่องโดยตั้ง metronome เนี่ย สี่สิบ บี พี เอ็ม แล้วเราลองฝึกนับดูนะครับตั้ง สี่สิบ บี พี เอ็ม แล้วก็เปิดไกด์ที่เป็นเขบ็ตหนึ่งชั้นแล้วก็ตรงจุดที่เป็นจุดเน้นเสียงเนี่ยให้ใส่ accent ไปทุกจุดมันจะดังเป็นแบบนี้ มันจะดังติ๊กกับตอกนะครับ ติ๊กคือจังหวะตบตอกคือจังหวะยก นะครับ ในจังหวะตบเราก็ต้องนับให้ได้สามสัดส่วนนะครับแล้วก็จังหวะยกก็นับให้ได้สามสัดส่วนก็คือ หนึ่ง สอง สาม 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 แบบนี้ ค่อนข้างเร็วนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยการฝึกนับก็ต้องกำหนดลมหายใจด้วยนะครับเวลาที่เราลมใกล้จะหมดให้เราหายใจเข้านะครับแต่อย่าให้เสียจังหวะ หนึ่ง สอง สาม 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 แบบนี้ไปเรื่อยๆตรงไหนนับไม่ทันก็นับในใจนะครับแต่การนับออกเสียงมันก็จะช่วยพัฒนาการนับในใจได้ก็คือนับออกเสียงให้เป็นก่อนเราถึงจะมีเสียงที่อยู่ในหัวนะครับ ให้เราสามารถนับในใจได้นั่นเอง แล้วเราลองฝึกดีดแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม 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 พอเราเริ่มคุ้นชินกับความสม่ำเสมอแล้วนะครับในหนึ่งจังหวะมันก็จะมีหกสัดส่วนนะครับจังหวะตบสามสัดส่วนจังหวะยกสามสัดส่วนแบ่งให้มีความสม่ำเสมอก็จะกลายเป็นโน้ตสามพยางค์ในจังหวะตบแล้วก็จังหวะยกพอฝึกได้แล้วนะครับให้เราสร้างความคุ้นชินกับตรงนี้ก่อน ในความเร็วที่เราเล่นตอนที่เราดีดกับสายเปล่าแบบนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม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  เอาละครับ ผมก็ลองสมมุติเป็นดีดลงลงขึ้นลงลงขึ้นนะครับคราวนี้เราลองปรับมาเป็น ดีดโดยที่เรายังไม่ต้องกดให้ได้ยินเสียงบอดๆของสายที่สองเนี่ยดีดไปสองครั้งก็คือหนึ่ง สองแล้วก็ นิ้วกลางดีดขึ้นมาของสายที่หนึ่งนับสามแบบนี้หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อันนี้เราฝึกเพื่อสร้างความสม่ำเสมอของมือขวาก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม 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 พอได้อย่างนี้แล้วนะครับลองใส่โน้ตเข้าไปพอใส่โน้ตเข้าไปเนี่ยถ้าคนไม่มีสมาธิก็จะหลุดจังหวะเพราะว่าหูไปโฟกัสที่เสียงคราวนี้เราจะต้องฝึกสร้างความถนัดจากแบบฝึกที่ผมแนะนำไว้ก่อนหน้านี้ให้ถนัดก่อนแล้วค่อยมากดให้มีเสียงแบบนี้หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามเราอุดก่อนนะครับแล้วก็พอจับจังหวะได้แล้วค่อยกดลงไปแบบนี้ ตบยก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  อันนี้คือจังหวะของจังหวะแรกนะครับ ส่วนจังหวะที่สองก็จะเล่นซ้ำกันในจังหวะตบก็คือ แล้วก็จังหวะยกของจังหวะที่สองก็คือ มันก็จะเป็นเทคนิค ที่เราจะต้องดีดก่อน แล้วก็เล่นเทคนิคแบบนี้ pull off แล้วก็เลื่อนนิ้วก็คือสไลด์กลับนะครับ ก็คือเราจะดีดทีเดียว แล้วเราก็เล่นโน้ตสามพยางค์ไปก็คือ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะครับ จังหวะตบเราเล่น หนึ่ง สอง สาม แล้วก็จังหวะยกเราเล่น หนึ่ง สอง สาม เอามาเล่นวนกันให้ได้ความเข้าใจแบบนี้ก่อน ให้ได้ความถนัดชินก่อนนะครับ ตอนเล่นเนี่ยเราทำความเร็วที่เราควบคุมเองได้ก่อนกำหนดเองก่อนนะครับ พอเราเปิดเมโทรนอมมันค่อนข้างที่จะเร็วขึ้น เห็นไหมครับ เอาละครับ ก็จะได้แบบนี้ พอเราได้แบบนี้แล้วเราเอามารวมกันสองจังหวะ เดี๋ยวผมเล่นเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ one two three four เอาละครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือนับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ถ้าเราลองเปลี่ยนการนับให้เป็นสัญลักษณ์เพื่อสร้างความเข้าใจนะครับ ในกลุ่มของโน้ตสามพยางค์เนี่ยมันจะมีสี่กลุ่มใช่ไหมครับ เราก็นับเป็น หนึ่ง สอง สาม สอง สอง สาม สาม สอง สาม สี่ สอง สาม แบบนี้ แล้วก็ลองเล่นสร้างความสม่ำเสมอเป็น หนึ่ง สอง สาม สอง สอง สาม สาม สอง สาม สี่ สอง สาม นะครับ ในจังหวะต่อไปก็จะเป็นเทคนิคที่เล่นเป็น pull off ก็คือ three e แล้วก็ and a อันนี้ก็จะเป็นโน้ตสี่สัดส่วนในหนึ่งจังหวะแบบธรรมดาปกติก็คือ three e and a แล้วก็เล่นเป็น three e and a พอมาเล่นรวมกันมันก็จะได้เป็นแบบนี้ one two three four ประมาณนี้นะครับ ก็ลองกดหยุดกดย้อนดูนะครับ แต่ก็ลองฝึกสร้างความคุ้นเคยความคุ้นชินให้ได้ก่อนแล้วค่อยมาเล่นกับตัวอย่างนะครับ ในจังหวะที่สี่เนี่ยสัดส่วนที่เราจะได้เล่นก็คือ hammer on ในจังหวะตบก็คือในจังหวะที่สี่เนี่ย four นะครับ แล้วก็สัดส่วนที่นับ e ก็ดีดเป็นสายเปล่า ก็คือจังหวะที่สี่นับ four e and แล้วก็สัดส่วนนับ a เนี่ยมันก็จะเป็นเฟสที่แปดของสายที่หนึ่งในสัดส่วนนับ a สัดส่วนที่นับ a มันจะเป็นเขบ็ตสามชั้น ซึ่งเป็นสองโน้ตที่อยู่ในสัดส่วนเดียวก็คือสัดส่วนที่นับ a นั่นเองจะมีสองโน้ต คราวนี้เรามาทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนตรงจังหวะที่สี่เนี่ยจังหวะตบก็จะเป็นของจังหวะที่สี่นับ four แล้วก็ e and E and ก็คือของสายเปล่าเส้นที่สามเนี่ยสังเกตว่าจะเป็นเขบ็ตหนึ่งชั้นนะครับตัวหน้าเป็นเขบ็ตสองชั้นเขบ็ตสองชั้นมันก็จะมีขีดเล็กๆที่มันไม่ได้เชื่อมหาสัดส่วนถัดไปแสดงว่าสัดส่วนถัดไปเนี่ยมันมีค่าเป็นเขบ็ตหนึ่งชั้นของสัดส่วน e กับ and แล้วก็สัดส่วน a ของจังหวะที่สี่ก็จะเป็นสองโน้ตท้ายนั่นเองนะครับเราก็จะเล่นเป็น four e แล้วก็ and แล้วก็ a นะครับ เดี๋ยวเราลองเล่นจังหวะที่สี่เนี่ยเชื่อมต่อไปหาจังหวะที่หนึ่งของห้องถัดไป เปิดไกด์นะครับจากเขบ็ตหนึ่งชั้นเปลี่ยนเป็นเขบ็ตสองชั้น อันนี้เราจะใช้ metronome นะครับเพื่อประกอบความเข้าใจการจับจังหวะก็คือการคำนวณค่าของสัดส่วนไปด้วยนะครับเราก็จะเล่นเป็นแบบนี้ four e and a one ลองเล่นแบบนี้ให้เข้าใจก่อนนะครับ ฝึกตรงนี้ก่อนให้จูนความคิดเราก่อนกับการเล่นนะครับ four e and a one นะครับตรงสัดส่วนที่นับ a one ให้เราเล่นเชื่อมกันไปแบบนี้เลย a one แล้วเราค่อยมาใส่เทคนิค a one a one ตรงสัดส่วน a เนี่ยตรงโน้ตเนี่ย มันจะเป็น ghost note ที่เราไม่ต้องกดนะครับ เราแค่แตะไว้ใน fret ที่ แปด จาก capo นะครับ นับลงมา fret ที่ แปด มันจะอยู่ fret ที่ สิบสอง ของของกีตาร์เลยนะครับ ถ้าเรานับจาก fret ที่ หนึ่ง แบบมาตรฐานเนี่ย ตรงนี้ก็คือ fret ที่ สิบสอง แต่เรานับจาก capo มันคือ fret ที่ แปด นะครับ ตรงนี้ปรับความเข้าใจกันนิดหนึ่งนะฮะสำหรับคนที่งง a one แบบนี้นะครับ four e and a one แล้วเราลองมานับจับจังหวะของ metronome แล้วเรามานับ four e and a one four e and a one แบบนี้ four e and a one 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 พอจับจังหวะตรงนี้ได้แล้วนะครับ ให้เราเอาจังหวะที่สี่เนี่ยมาฝึกรวมกันทั้งหมดเลยของจังหวะที่หนึ่งที่เป็นสามพยางค์ตรงนี้ค่อนข้างที่จะยากแล้วก็ใช้เวลาแค่ห้องเดียวเนี่ยผมใช้เวลาสอนเนี่ยค่อนข้างนานนะครับ เพราะฉะนั้นในการฝึกของผู้เรียนเนี่ยห้องนี้ห้องเดียวน่าจะฝึกกันหลายชั่วโมงอยู่นะครับ เพื่อทำความเข้าใจสำหรับคนที่ยังไม่มีพื้นฐาน หรือว่าคนที่ยังไม่เคยเล่นโน้ตพวกนี้มาก่อนเลยเนี่ยการปรับความเข้าใจเพื่อให้เรามานั่งฝึกซ้อม สร้างทักษะมันรวมกันนะครับมันก็จะใช้เวลาค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าคนที่มีพื้นฐานอยู่แล้ว เห็นแวบเดียวก็รู้แล้วว่าจะฝึกเล่นมันยังไง ก็จะใช้เวลาแป๊บเดียว เพราะฉะนั้นถ้าคนที่ยังไม่มีพื้นฐานก็ต้องยอมรับเรื่องเวลาของการพัฒนาทักษะความเข้าใจด้วยนะครับ เอามาเล่นรวมกันนะครับ ผมก็จะเปิดเป็นไกด์เขบ็ตสองชั้นไปเลย แต่ผมจะเล่นโน้ตก่อนหน้ามาเลยนะครับ ของจังหวะที่สี่ของห้องก่อนหน้ามาก็จะเป็นทำนองนี้ ก็เล่นกับ metronome นะครับ ก็จะได้จังหวะแบบนี้ one two three four เอาละครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ลองแกะตามดูนะครับสำหรับคนที่ฝึกมาในระดับหนึ่งก็จะค่อยๆมองออกไปทีละจุด ท่อนต่อไปที่เป็นท่อนค่อนข้างจะยากเลยนะครับ อันนี้เมื่อกี้ก่อนหน้านี้เราจะเป็นโน้ตสามพยางค์ก็คือ ในจังหวะตบเล่นสามโน้ต จังหวะยกเล่นสามโน้ตพอมาห้องนี้คือห้องที่แปด จังหวะตบเล่นสี่โน้ต จังหวะยกเล่นสี่โน้ต อาจจะดูเหมือนมีจำนวนโน้ตที่เยอะขึ้น แต่จับจังหวะค่อนข้างง่ายกว่า เพราะมันเป็นค่าที่เป็นเลขคู่นะครับ เราก็จะคุ้นชินกับค่าที่มันเป็นเลขคู่ที่มันลงตัวกว่าเลขคี่นั่นเอง วิธีฝึกง่ายๆนะครับ พอเราเล่นสัดส่วนอะมาแล้วนะครับ ให้เราข้ามมาฝึกห้องนี้เลย ก็คือตำแหน่งที่เราจะเล่นก่อนกับเทคนิคนะครับ นะครับเฟสที่แปด กดนิ้วชี้รอไว้เลยนะครับสำหรับเฟสที่ห้า เราจะเล่นเป็น pull off แบบนี้ เมื่อกี้ใช้นิ้วก้อยเฟสที่แปด ของสายที่หนึ่ง สายที่สองเราใช้นิ้วนาง แล้วก็สายที่หนึ่ง อันนี้ผมพูดเป็นภาพรวมนะครับ นิ้วนางของมือซ้ายนะครับ แล้วก็เราก็ดีดไปเลย ส่วนมือขวาเนี่ยดีดสายที่หนึ่ง ใช้นิ้วกลางนะครับ เกี่ยวขึ้นมา เล่นแบบนี้ นะครับ แล้วเราค่อยมาจับสัดส่วนของจังหวะตบเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะครับ ก็คือจังหวะตบ จริงๆแล้วมันจะมีสัดส่วนที่ให้นับด้วยนะครับ ก็คือจังหวะตบแล้วก็นับเป็น one เล่นสองโน้ต แล้วก็ e แบบนี้นะครับ สัดส่วน e ก็อยู่ตรงเลขแปดนะครับ แล้วก็หางเสียงของสัดส่วน e ผมก็จะขีดเป็นขีดไว้นะครับ ก็คือโน้ตที่อยู่ในสัดส่วนนี้นั่นเองนะครับ โน้ตที่อยู่ใน สัดส่วนเดียวกัน จังหวะที่หนึ่งนับ one e หรือใครจะใส่เป็นคำควบไปเลยก็ได้ ก็คือเราอาจจะหาคำที่มันเข้ากันกับการนับก็คือ one นะ e นิ นะครับ one นะ e นิ เพื่อให้เป็นคำควบให้เราสามารถคิดตามการเล่นไปด้วยได้นั่นเอง อันนี้ก็ต้องฝึกให้เป็นทักษะด้วยนะครับ การออกเสียงเพื่อให้เราเข้าใจการนับสัดส่วน one นะ e นิ แล้วก็สัดส่วน and นะครับ ก็คือเราจะย้ายนิ้วชี้มาไว้เฟสที่ห้า แล้วก็เล่นเป็น นะครับ เล่นเป็น pull off เหมือนกัน ก็คือนิ้วนางเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกางกว้างขึ้นกว่าเดิมแล้วเราเล่นเป็น pull off ในสัดส่วนยกก็คือ and นะ แล้วก็ อะนะ ก็คือเฟสที่เจ็ด ใช้ปิกดีดนะครับ เอานิ้วนางเนี่ยย้ายไปเฟสที่เจ็ดสายที่สาม แล้วก็นิ้วกลางดีดสายที่สอง แบบนี้ พอเล่นรวมกันมันก็จะเป็นแบบนี้ one e แล้วก็ and a ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จังหวะที่สอง ก็เป็นจังหวะตบ แล้วเราลองเล่นรวมกัน ผมจะเล่นเป็นตัวอย่างให้ดูเป็นแบบนี้ นะครับก็คือโยกตัวให้เห็นไปด้วยเลยว่าตบ ยก ตบแบบนี้ จังหวะที่สองเราก็จะเล่นในสัดส่วนที่เป็นจังหวะตบ เอาละครับมันจะมีโน้ตที่เราจะต้องใช้นิ้วยังไงก็มาดูกันนะครับสายที่สามก็เฟสที่เจ็ดกับเฟสที่ห้าเล่นเป็น pull off ก็คือต้นเสียงของมันเนี่ยสังเกตนะครับว่าจังหวะตบจังหวะสัดส่วนนับ one ก็เล่นเป็นเทคนิคสัดส่วนนับ and ก็เล่นเป็นเทคนิคแล้วก็สัดส่วนนับ two ก็เล่นเป็นเทคนิคเดียวกันก็คือ pull off แล้วก็ดีดสายที่สี่เฟสที่เจ็ด ใช้นิ้วนางกดนะครับแล้วก็นิ้วก้อยก็ไปกดเฟสที่เจ็ดสายที่สาม แล้วก็ใช้นิ้วกลางดีดขึ้นมา picking ครับก็วิธีการดีดพร้อมกับใช้นิ้วร่วมนะครับเพื่อช่วยให้การเล่นเทคนิคของมือขวาเนี่ยได้สบายมากขึ้นนะครับเราไม่ต้อง speed อย่างนี้นะครับเราใช้นิ้วกลางช่วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะดูไม่เร็วนะครับแต่ว่าใช้เทคนิคของนิ้วกลางก็ฝึกเพิ่มความถนัดเอานะครับ เล่นรวมกันก็จะเป็น นะครับ ตรงสัดส่วน and เราจะสไลด์มา จากเฟสที่ห้ามาหาเฟสที่เจ็ดด้วยนิ้วชี้นะครับเล่นรวมกันเป็น แล้วก็ ตรงนี้ก็ลองแกะเอานะครับผมก็จะใส่จุดสีประจำตำแหน่งนิ้วนะครับนิ้วชี้แทนสีเขียวกลางสีเหลืองนางสีแดงก้อยสีน้ำเงินวิธีการฝึกท่อนนี้ถ้าเล่นคู่กับเมโทรนอมก็จะเป็นแบบนี้ one two three and four and ลองฝึกแบบตบจังหวะใช้เท้าข้างซ้ายตบจังหวะไปด้วยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะโยกตัวให้ดูแทนการตบจังหวะแบบนี้ one and two and three and four and พอเรา speed ความเร็วเนี่ยพัฒนาความเร็วแล้วก็ค่อยๆเพิ่มจาก สี่สิบ เป็น สี่สิบเอ็ด นะครับเดี๋ยวผมลองข้ามมาที่ ห้าสิบ ให้ดูเลยว่ามันจะเล่นเร็วขึ้นขนาดไหน one and two and three and four and ใน YouTube เนี่ยมันสามารถเข้าไปที่โหมด cut เพื่อตัดเฉพาะส่วนที่เราต้องการนะครับ แล้วก็มันก็จะเล่น loop วนให้จากตัวอย่างที่ผมเล่นให้เมื่อกี้นะครับ ก็ลองเอาไปตัด cut แล้วก็ให้เล่น loop วนดูนะครับ จาก สี่สิบ ห้าสิบ ก็เดี๋ยวผมเล่น หกสิบ ให้ดู หกสิบ ก็ความเร็วประมาณนี้ เอาไป loop กันดูนะครับ one two and three and four and ก็ประมาณนี้นะครับ เล่นวนไปเรื่อยๆนะครับ ผิดถูกก็ลองค่อยๆปรับไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับ การเล่นวนเนี่ยมันจะช่วยโฟกัสให้เราเห็นได้เลยว่า ตรงไหนเราเล่นผิดบ่อย พอเราเริ่มมีสมาธิก็จะโฟกัสตรงนั้นได้ แล้วก็ค่อยๆปรับกดหยุด metronome นะครับ แล้วก็มานั่งโฟกัสในส่วนที่เราเล่นไม่ค่อยถนัด เพิ่มความถนัดก่อน แล้วก็มาใช้ metronome เนี่ยควบคุมการพัฒนาความเร็วนั่นเองตรงนี้เป็นส่วนที่สำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะพัฒนาฝีมือการเล่นกีตาร์ให้ก้าวกระโดด หรือว่าให้ก้าวข้ามศักยภาพเดิมขีดจำกัดของตัวเองให้ได้ ด้วยระบบการฝึกอย่างมีวินัยนั่นเองนะครับ ส่วนสำหรับคนที่อยากสร้างพื้นฐานแล้วก็อยากปรับแนวความคิดพื้นฐานตั้งแต่ต้นว่าเราจะมีแนวทางยังไงในการฝึกเล่นกีตาร์จากที่เราเล่นมาหลายปีแล้วมันไม่พัฒนาไม่ก้าวหน้าเลย มันจะมีวิธีฝึกยังไงที่เป็นการฝึกเฉพาะทางก็คือฝึกเฉพาะเจาะจงบุคคลไปเลยนะครับ ก็คือผมจะมีคอร์สแบบออนไลน์นะครับที่ตอบโจทย์การฝึกแบบ coaching นะครับก็คือการสอนเพื่อให้ผู้เรียนได้เห็น pattern ของตัวเองนะครับให้เราสามารถโฟกัสทักษะของตัวเองได้อย่างถูกจุดนะครับ เพราะว่าแต่ละคนจะมีความสามารถความเข้าใจหรือว่าประสบการณ์ที่แตกต่างกันมาก่อน ความคุ้นชินที่แตกต่างกัน ความถนัดที่แตกต่างกันนะครับ เพื่อให้เราสามารถโฟกัสในส่วนที่เราไม่ถนัดแล้วก็เรียนรู้วิธีการฝึกให้กับตัวเองได้อย่างเหมาะสมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนแบบ coaching นะครับ มันก็จะเป็นระบบการเรียนแบบตัวต่อตัว เจาะเป็นรายบุคคลนะครับ มันก็จะช่วยตอบโจทย์ให้เราตรงนี้ ถ้าใครสนใจอยากจะสมัครเรียนนะครับ จากข้อมูลด้านล่างใต้คลิปนี้ ผมลงไว้ให้แล้วก็ติดต่อกันมาได้เลยนะครับ ก็จะมีคอร์สที่เป็นคอร์สหลักก็คือคอร์สตลอดชีพที่ฝึกแบบระบบ coaching คอร์ส สิบ บาท ก็คือคอร์สราคาประหยัดก็ได้รับการฝึกแบบ coaching เหมือนกัน แล้วก็คอร์ส Fingerstyle แบบเร่งรัดที่สามารถฝึกด้วยตัวเองก็ได้ หรือว่าฝึกแบบ coaching ก็ได้ แล้วก็จะมีคอร์ส Strumming Pattern ก็คือเจาะจงสำหรับการฝึกตีคอร์ดเลยก็มี หรือจะเป็นคอร์สปรับพื้นฐานอย่างเดียว ในหลักสูตรก็จะมี ห้า บทปรับพื้นฐาน ช่วยให้เราสามารถสร้างพื้นฐานได้ด้วยตัวเอง แล้วก็ นำเอาทักษะพื้นฐานเนี่ยมาต่อยอดกับการฝึกด้วยตัวเองจากคลิปสอนต่างๆที่ผมลงไว้หรือว่าอัปเดตไว้ให้เราก็จะรู้วิธีกระบวนการซ้อมที่เป็น pattern ของตัวเองได้อย่างชัดเจนนั่นเองสำหรับคนที่สนใจนะครับก็อย่าลืมติดต่อจากข้อมูลด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับยังไงก็ลองฝึกกันให้สำเร็จนะครับคลิปนี้อาจจะยากไปสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับมือใหม่แต่ก็ไม่เกินความสามารถนะครับสำหรับบางคนที่มีความพยายามมากพอนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับสวัสดีครับ